โอเคครับก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับในคลิปนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่จะมารีวิว add-on ที่ผมเคยใช้เล่น100วันไปนั่นเองซึ่ง add-on ที่ว่านี้ก็คือ add-on ไดโนเสาร์นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นยังไงเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการรีวิว add-on แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ add-on ตัวนี้ลิงก์ -Download อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมสำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดที่1นะครับนั่นก็คือเมกาปิรันย่าเมกาปิรันย่าเป็นปลาขนาดเล็กที่วางไข่ในทุกที่ของแหล่งน้ำยกเว้นนอกเขตมหาสมุทรพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายและก้าวร้าวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในแหล่งน้ำถึงแม้เมกาปิรันย่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอถ้าเกิดได้อยู่แค่ตัวเดียวแต่พวกมันจะแข็งแกร่งขึ้นมาทันทีถ้าเกิดพวกมันอยู่เป็นฝูงและพวกมันก็จะสามารถทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าพวกมันและเจ้าเมกาปิรันย่านี้ก็มีเลือดอยู่ที่6สิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือผมจะเปลี่ยนเป็นโหมดเอาชีวิตรอดแล้วผมก็จะเข้าไปสู้กับพวกเมกาปิรันย่าพวกนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งเกราะที่ผมจะใช้ในการทดลองก็คือเกราะเหล็กนะครับอันนี้ขอเผื่อไว้สำหรับมีคนถามนะครับปืนที่เห็นในคลิปไม่ใช่ add-on เดียวกับ add-on ไดโนเสาร์นะครับแต่เป็นคนละ add-on กันเนาะซึ่งผมลงไว้ยิงไดโนเสาร์เฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากแต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจและอยากให้ผมรีวิวคุณผู้ชมก็คอมเมนต์มากันละกันนะครับแล้วผมจะมารีวิวให้เนาะสำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการลงไปสู้กับเจ้าปลาปิรันย่านะครับแล้วผมก็จะบอกอีกข้อมูลที่สำคัญนะครับนั่นก็คือการสู้กับพวกมัน วิธีการสู้กับเจ้าเมกาปิรันย่าพวกนี้มันจะมี2แบบนะครับในแบบที่1ก็คือการใช้ดาบฟัน แต่ในกรณีที่ใช้ดาบฟันเนี่ยผมแนะนำให้ ใช้ดาบฟันเฉพาะตอนที่มันอยู่ตัวเดียวนะครับคือถ้าเราเห็นมันแค่ตัวเดียวนะแล้วเรามีเกราะหรือว่าอะไรสักหน่อยเนี่ยผมแนะนำว่าเราลงไปฆ่ามันเลยก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่เป็นฝูงนะครับผมไม่แนะนำอย่างยิ่งให้คุณผู้ชมใช้ดาบนะไม่งั้นคุณผู้ชมจะเป็นแบบที่ผมเป็นในคลิปนะครับนั่นก็คือคุณผู้ชมจะตายนั่นเองถ้าเกิดเห็นว่ามันอยู่เป็นฝูงนะครับสิ่งที่ผมแนะนำก็คือการใช้ธนูหรือการยิงระยะไกลดีกว่านะครับเพราะแบบนั้นจะทำให้คุณผู้ชมปลอดภัยซะมากกว่านะเมื่อฆ่าพวกมันหมดแล้วเราค่อยลงไปเก็บของก็ได้ครับสุดท้ายนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เมกาปิรันย่า drop นะครับหลังจากที่เราฆ่ามัน สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวก็คืออพาโทซอรัส อพาโทซอรัสเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งมากๆ พื้นที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นเป็นพื้นที่ราบ อพาโทซอรัสเนี่ยยังมีการโจมตีที่รุนแรงมากๆ อย่างเช่นการกระทืบพื้น การกระทืบพื้นของเขาสามารถทำลายบล็อกและทำลาย monster ที่อยู่ใกล้ๆได้ ซึ่งบล็อกที่จะได้รับความเสียหายจากการทำลายของอพาโทซอรัสนั้นจะเป็นบล็อกที่มีความทนทานต่ำกว่าบล็อกหินเป็นต้นไป เมื่ออพาโทซอรัสพลังชีวิตเหลือน้อย หรือก็คือใกล้ตาย อพาโทซอรัสจะเริ่มวิ่งหนีและพยายามปัดสิ่งมีชีวิตที่พยายามวิ่งไล่ล่ามัน ซึ่งนั่นก็ถือเป็นความอันตรายอีกอย่างหนึ่งของอพาโทซอรัสเวลาใกล้ตาย อย่างไรก็ตามอพาโทซอรัสยังสามารถที่จะเลี้ยงได้ แต่ในเรื่องของวิธีการเลี้ยงคุณผู้ชมก็ไปหาเอากันละกันนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้ผมมารีวิวแค่ monster ต่างๆนะครับ ต่อไปเรามาดู gameplay การสู้กับอพาโทซอรัสแล้วก็ของที่จะ drop กันเลยดีกว่านะครับ เนื่องจากอพาโทซอรัสเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่โจมตีแรงมากๆนะครับ อาวุธที่ผมแนะนำให้ใช้สู้กับอพาโทซอรัสก็คงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากธนูนะครับ แต่แน่นอนว่าผมก็มีวิธีการสำหรับคนที่อยากใช้ดาบสู้กับอพาโทซอรัสด้วย ซึ่งวิธีการที่เราจะใช้ดาบสู้กับอพาโทซอรัสได้เนี่ยจะมีดังนี้ครับผม เทคนิคที่ผมแนะนำก็คือการโยกนั่นเอง คุณผู้ชมวิ่งเข้าไปตีอพาโทซอรัสแล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ถอยตัวออกมาคำถามต่อมาก็คือเราจะถอยในเวลาไหน แล้วเราจะถอยถูกได้ยังไง ตรงนี้ง่ายมากครับ คุณผู้ชมแค่สังเกตขาหน้าของอพาโทซอรัสทั้งสองข้าง ถ้าขาหน้าของอพาโทซอรัสทั้งสองข้างลอยขึ้นจากพื้นเมื่อไหร่ นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกให้คุณถอยหลังออกมาทันที เพราะนั่นคือท่าเตรียมสำหรับการทุบพื้นของอพาโทซอรัส ทันทีที่เราถอยหลังออกมาจากรัศมีการทุบพื้นของอพาโทซอรัสแค่นี้เราก็จะไม่โดน damage แล้ว และเราก็สามารถฆ่าอพาโทซอรัสได้ไม่ยากเย็นถ้าเกิดใช้วิธีนี้ และนี่ก็คือของที่อาพาโทซอรัส drop ไดโนเสาร์ตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวก็คือพาราซอโลโลฟัสซึ่งสถานที่ที่สามารถพบเจ้าพาราซอโลโลฟัสได้นั้นก็คือ biome ที่มีทุ่งราบหรือไม่ก็ biome สวรรณานะครับ พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เฉยเมยกับสิ่งต่างๆรอบตัวมาก ยกเว้นในกรณีที่พาราซอโลโลฟัสถูกโจมตีหรือว่าถูกสิ่งมีชีวิตที่เป็นผู้ล่าของมันโจมตี ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นพวกมันจะทำการหนีทันที และแน่นอนว่าถ้าเกิดมีสมาชิกของพวกมันอยู่ในระยะใกล้ๆ มันจะทำการส่งสัญญาณบอกเพื่อนๆของมันหนีด้วย ถ้าถามว่าหนีแบบไหนก็อย่างที่เห็นเลยครับ และนี่ก็คือของที่ drop เมื่อคุณทำการฆ่าพาราซอโลโลฟัส สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือเตโกซอรัส เตโกซอรัสหรือสเตโกทอรัสสามารถพบได้ในพื้นที่ราบ และคุณมักจะพบมันในจำนวน 1 ตัวหรือ 2 ตัว อย่างไรก็ตามเตโกซอรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตร นอกจากคุณจะโจมตีมันก่อน การโจมตีของเตโกซอรัสก็คือการตวัดหางไปรอบตัว ซึ่งสร้าง damage มหาศาลกับสิ่งมีชีวิตที่โดนโจมตีสำหรับการสู้กับเตโกซอรัสหรือสเตโกทอรัสนั่นก็คือการหลบหรือไม่ก็การตั้งโล่ หรือไม่ก็ใช้ธนูยิงจากระยะไกล เพราะว่าเตโกซอรัสนั้นเดินเชื่องช้ามาก แต่ว่าเนื่องจากเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการโจมตีที่แรงแต่มีการเคลื่อนไหวที่ช้า เพราะฉะนั้นการสู้กับเตโกซอรัสก็ไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ถ้าคุณมีฝีมือมากพอ และนี่ก็คือของที่ drop เมื่อคุณฆ่าเตโกซอรัสได้ สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือปลาซิลาแคส ปลาซิลาแคสเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าเบื่อ พวกมันสามารถวางไข่ได้ในมหาสมุทร ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่าข้อเท็จจริงที่ว่าปลาซิลาแคสนั้นไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่งถ้าหากว่าคุณจะนำเนื้อของพวกมันมาบริโภค อย่างไรก็ตาม เนื้อของพวกมันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันดิบ ซึ่งก็เป็นแหล่งเชื้อเพลิงที่ดี และน้ำมันดิบสามารถเปลี่ยนมาเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำโครงพลาสติก ซึ่งโครงพลาสติกก็จำเป็นสำหรับการทำเฟอร์นิเจอร์ และนั่นก็คือประโยชน์อย่างเดียวที่ปลาซิลาแคสมีอยู่ และนี่ก็คือของที่คุณจะได้หลังจากที่คุณฆ่าปลาซิลาแคสได้ สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือไทรเซราทอป ไทรเซราทอปเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตร และเราสามารถพบพวกเขาได้ใน biome ที่มีพื้นที่ราบ หรือไม่ก็ biome ที่มีป่าแต่ไม่เยอะมาก ถึงผมจะบอกว่าไทรเซราทอปนั้นเป็นมิตร แต่ว่าไทรเซราทอปจะโจมตีคุณทันทีถ้าเกิดคุณไปทำ damage กับพวกเขาก่อน รูปแบบการโจมตีของเจ้าไทรเซราทอปคือการวิ่งเข้าไปหาศัตรูและพุ่งชนด้วยความแรง ทันทีที่มีไทรเซราทอปหนึ่งตัวโจมตีคุณ ไทรเซราทอปที่เหลือที่อยู่ใกล้ๆจะมาโจมตีคุณด้วย เพราะเจ้าพวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่รักเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามไทรเซราทอปก็ถือเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง และคุณก็ไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งกับพวกมัน แต่แน่นอนครับว่าผมมีวิธีที่จะเอามาสู้กับไทรเซราทอปให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วย แน่นอนว่าสิ่งที่ผมจะแนะนำก็คือการใช้ธนูในการสู้กับมัน แต่ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะใช้ดาบก็ให้คุณผู้ชมทำตามผมในคลิปนี้เลย ถ้าเกิดเจ้าไทรเซราทอปสนใจหรือว่าต้องการที่จะกระทืบคุณแล้วก็ให้คุณผู้ชมต่อบล็อกขึ้นที่สูงหรือไม่ก็อยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่ามัน เพียงแค่นี้คุณก็จะสามารถฆ่าไทรเซราทอปได้แบบง่ายดาย และนี่ก็คือสิ่งที่ drop หลังจากที่คุณฆ่าเจ้าไทรเซราทอปได้ สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวนั่นก็คือยูทาแรปเตอร์ ยูทาแรปเตอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายมากๆ พวกมันจะซ่อนตัวกันอยู่ในป่าเป็นฝูง พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำงานกันเป็นทีม ยูทาแรปเตอร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่โจมตีสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อ่อนแอกว่ามัน ทันทีที่พวกมันพบเป้าหมาย มันและเพื่อนของมันจะเข้ามาโจมตีสิ่งมีชีวิตนั้นทันที และก็มีโอกาส1ตัวที่ยูทาแรปเตอร์1ตัวจะให้ buff กับเพื่อน ซึ่งนั่นก็เป็น buff เพิ่มความแข็งแกร่งและ buff เพิ่มความเร็ว อย่างไรก็ตามคุณอย่าคิดว่าคุณจะสามารถวิ่งหนียูทาแรปเตอร์ได้ เพราะยูทาแรปเตอร์นั้นมีความเร็วในการเคลื่อนที่สูงมาก ซึ่งเมื่อกี้คุณน่าจะเห็นแล้ว แต่แน่นอนว่าผมก็มีวิธีที่จะใช้สู้กับยูทาแรปเตอร์มาให้อยู่ เพราะฉะนั้นเราไปรับชมกันเลยสำหรับเทคนิคที่ผมใช้ในการสู้กับยูทาแรปเตอร์นั้นง่ายมาก นั่นก็คือการลงน้ำ เพราะว่าเจ้ายูทาแรปเตอร์พวกนี้มันกลัวน้ำนั่นเอง และถึงแม้ต่อให้มันลงมามันก็สามารถเคลื่อนที่ได้ช้ามากเมื่ออยู่ในน้ำ และนี่ก็คือวิธีการฆ่ายูทาแรปเตอร์แบบง่ายๆ ส่วนของที่ได้จากการฆ่ายูทาแรปเตอร์ก็ตามนี้เลยนะครับ และสิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวเนื่องจากชื่อมันอ่านยากครับ ผมขอใช้ Google แปลภาษากันละกันนะ
แอโนมาโลคาริส
Anomalocaris.
แอโนมาโลคาริส
ก็นั่นแหละครับ เนื่องจากชื่อมันอ่านยากก็ตามนั้นกันละกันนะครับ สิ่งมีชีวิตตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถล่องหนได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วมันก็เป็นมิตรนะครับ นอกจากเราจะไปโจมตีมันเนาะ ทันทีที่เราเข้าไปใกล้มันมันก็จะลากเราลงน้ำนะครับ นั่นคืออุปนิสัยของมัน ซึ่งอาวุธที่ผมแนะนำให้ใช้สู้กับมันก็คือธนูนะครับ ถ้าเราใช้ธนูเราก็จะไม่ถูกมันลากนะ วิธีการหาตัวมันถ้าเกิดมันล่องหนนะครับ ให้คุณสังเกตที่ฟองนะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่ใกล้ๆคุณมันจะมีฟองสีเทาๆนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับคือมัน ถ้าคุณเจอแล้วคุณจะฆ่ามันก็ได้นะครับ และนี่ก็คือของที่ได้เมื่อคุณฆ่ามันนะครับ สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวก็คือจระเข้ยักษ์ซาโคซูคัส เจ้าจระเข้ยักษ์ซาโคซูคัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่โจมตีทุกอย่างที่เหยียบย่ำเข้าไปในหนองน้ำของมัน สรุปง่ายๆให้เข้าใจก็คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างหวงอาณาเขตนะครับจระเข้ยักษ์ซาโคซูคัสมีเลือดอยู่ที่ 60 การโจมตีของมันมี 2 รูปแบบนะครับ ในรูปแบบที่ 1 ก็คือการโจมตีปกติ และในรูปแบบที่ 2 ก็คือการควงสว่านเพื่อฆ่าสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับ นอกจากมันจะมี damage ที่มหาศาลแล้วสิ่งมีชีวิตที่ถูกมันโจมตีด้วยท่านี้จะติด slow นะครับ และนี่ก็คือการทดลองที่ผมจะลงไปในหนองน้ำของมันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเทคนิคในการที่ผมจะใช้สู้กับมันนะครับ เพราะจระเข้ยักษ์ซาโคซูคัสตัวนี้ไม่มีทางที่จะใช้ดาบฆ่าได้ง่ายๆเลยครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่โจมตีแรงแล้วก็โจมตีเร็วมากๆ อย่างไรก็ตามมันเป็นสัตว์ที่หวงอาณาเขตมากครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่เดินออกมาห่างจากอาณาเขตของมันมากเกินไป และนี่ก็เป็นจุดที่เราได้เปรียบนะครับ อีกอย่างหนึงนะครับจระเข้ตัวนี้เราสามารถเลี้ยงให้เชื่องได้นะครับ แต่วิธีการเลี้ยงก็อย่างที่บอกนะครับว่าให้คุณผู้ชมไปหากันเอาเอง หรือถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำรีวิวเกี่ยวกับการเลี้ยงไดโนเสาร์ใน add-on นี้ก็คอมเมนต์มานะครับ ไม่แน่ผมอาจจะกลับมาทำให้คุณผู้ชมดูเนาะ และต่อไปก็คือสิ่งที่ drop นะครับหลังจากที่เราฆ่ามัน สิ่งมีชีวิตตัวต่อไปที่ผมจะมารีวิวนั้นเราต้องใช้พื้นที่กว้างในการรีวิวนะครับ เพราะมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ และมันก็คู่ควรที่จะอยู่กับพื้นที่กว้างด้วย เพราะมันเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลย ซึ่งนั่นก็คือไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสหรือที่เราชอบเรียกกันว่า T-Rex ไทแรนโนซอรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลางนะครับ ถ้าให้สรุปง่ายๆให้เข้าใจก็คือ เมื่อคุณอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดและคุณเข้าไปใกล้พวกมัน มันก็มีโอกาสที่จะโจมตีคุณบ้างหรือไม่ก็ไม่โจมตี ซึ่งก็แล้วแต่อารมณ์และความหิวของพวกมันนั่นเอง อย่างไรก็ตามไทแรนโนซอรัสก็ยังถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่อันตรายและแข็งแกร่งมากๆอยู่ดีนะครับไทแรนโนซอรัสมีถิ่นอาศัยอยู่ในที่ราบบนภูเขา และส่วนมากพวกมันจะชอบอยู่เพียงลำพังไทแรนโนซอรัสใน add-on นี้มีการโจมตี 2 รูปแบบนะครับรูปแบบที่ 1 ก็คือการโจมตีปกติหรือการกัดแบบทั่วไป รูปแบบที่ 2 คือการคำรามเพื่อผลักสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งต่างๆออกจากตัวมัน ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างเท่เลยทีเดียวเชียว จะเป็นยังไงเดี๋ยวหลังจากนี้เราไปรับชมวิธีการสู้กับไทแรนโนซอรัสกันเลยดีกว่า แต่เนื่องจากไทแรนโนซอรัสเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากและรูปแบบการโจมตีเขาค่อนข้างหลากหลาย ผมจึงไม่สามารถที่จะใช้เกราะเหล็กในการสู้กับไทแรนโนซอรัสได้ เพราะฉะนั้นผมจะขอคุณผู้ชมเปลี่ยนเป็นเกราะ Netherite แล้วก็อาวุธ Netherite นะครับ และหลังจากนี้ก็คือคลิปการสู้กับไทแรนโนซอรัสนะครับ รูปแบบการสู้ที่ผมแนะนำก็คือการใช้ธนูนั่นเองนะครับ ถ้านอกจากธนูแล้วการที่คุณผู้ชมจะเอาดาบไปเข้าไป fight กับไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่และมีพลังโจมตีที่แรงขนาดนี้ผมไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง ต่อให้คุณจะใส่เกราะ Netherite อยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้นการใช้ธนูหรือการโจมตีระยะไกลถือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับ และก็เรียบร้อยครับผมในตอนนี้ผมสามารถฆ่าไทแรนโนซอรัสได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขนาดผมใส่เกราะ Netherite อยู่มันก็ยังตึงมือเอาเรื่องอยู่พอสมควร และนี่ก็คือของที่คุณได้หลังจากการฆ่าไทแรนโนซอรัส อย่างไรก็ตามเราก็สามารถที่จะเลี้ยงไทแรนโนซอรัสได้อยู่ดีนะครับ แต่วิธีการเลี้ยงของมันนั้นค่อนข้างยุ่งยากอยู่พอสมควร เอาเป็นว่าก็สรุปว่าตามนี้กันละกันนะครับ และไดโนเสาร์ตัวต่อไปก็คือไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายที่ผมจะมารีวิวใน add-on นี้ ซึ่งไดโนเสาร์ตัวนั้นก็คือไดโนเสาร์ไดเมโทดอน ไดเมโทดอนเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นมิตรนะครับ ซึ่งเราสามารถพบไดเมโทดอนได้จากหนองน้ำทะเลทราย หรือบางครั้งก็อาจจะเกิดที่สวรรค์หน้าบ้างเล็กน้อย อย่างไรก็ตามไดเมโทดอนนี้เป็นไดโนเสาร์ที่มีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะครับ ไดเมโทดอนนั้นมีรูปแบบอยู่ 2 รูปแบบนะครับ ซึ่งก็คือรูปแบบไฟแล้วก็รูปแบบน้ำแข็ง แต่ก็ต้องขออภัยนะครับที่ผมไม่สามารถหารูปแบบน้ำแข็งมาให้คุณผู้ชมรับชมได้ แต่เอาง่ายๆว่ารูปแบบไฟเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ซึ่งมันสามารถช่วยในการฟักไข่ของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เราจะเลี้ยงได้ และสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป ผมก็จะมาสู้กับเจ้าไดเมโทดอนให้ดูนะครับ เจ้าไดเมโทดอนนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่มี damage ที่ไม่แรงมากนะครับ แล้วเราก็สามารถสู้กับมันได้แบบง่ายๆเลย แต่เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะฆ่าเขาไปทำไมนะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีประโยชน์เลย ผมแนะนำให้เลี้ยงดีกว่านะ และนี่ก็คือของที่ drop เมื่อเราฆ่าไดเมโทดอนได้ และก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการรีวิวแอดออนไดโนเสาร์ของผมในครั้งนี้สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่มีคำแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเอาไว้ผมจะปรับใช้ในคลิปถัดๆไปกันละกันนะครับและผมก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับนั่นก็คือในแอดออนนี้มันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมยังไม่ได้เอามารีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการ craft ของต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบในการใช้งานหรือว่าอาวุธและก็รวมไปถึงจำพวกเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าถ้าจะให้ผมทำมาหมดในคลิปเดียวมันก็คงจะมากเกินไปและมันก็คงจะทำไม่ทันนะครับเพราะผมมีเวลาทำแค่วันเดียวสรุปง่ายๆผมต้องลงคลิปนี้พรุ่งนี้เช้าแล้วนั่นเองเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ทำได้แค่นี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วบาย